วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของวิธีคิดหรือ mindset กันนะครับ ติดตามชมกันต่อไป สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาชวนคุยเรื่องของ mindset หรือวิธีคิด ไม่ว่าเราจะทำงานหรือเราจะใช้ชีวิตส่วนตัวก็ตามเนี่ย วิธีคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ย เราจะหยุดคิดทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของการทำงานก็ตาม ในขณะเดียวกันถ้าเราเจออุปสรรคแล้วเราคิดว่ามันต้องทำได้ มันต้องมีวิธีการหนา มันต้องหาทางออกจนได้ เราก็จะเริ่มคิดว่า หนึ่ง เราจะทำยังไง สอง จะทำยังไง สาม จะทำยังไง บางครั้งเนี่ยวันนี้เราอาจจะคิดไม่ออก แต่ไม่ได้หมายว่ามันจะไม่มีคำตอบเสมอไป ดังนั้นวิธีคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ตลอดชีวิตการทำงานของพี่เนี่ย พี่จะคิดเสมอว่ามันทำได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ วันนี้คิดไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะคิดไม่ออก และมันจะคิดออกเสมอนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราแก้ไขไปแล้วเนี่ย มันจะถูกต้องถูกใจหรือเป็นไปตามที่เราคาดหวังแค่ไหน แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขออย่างเดียวก็คือ mindset ของเราต้องตั้งให้ถูกต้องก่อนนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนคิดเสมอว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าทำไม่ได้ เราจะหยุดคิดทันที แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราคิดว่าทำได้ เราจะรู้เลยว่ามันมีวิธีทำอีก สี่ห้า วิธี ซึ่งมีให้เราเลือกมากมาย มันไม่มีคำว่าทางตันสำหรับการแก้ปัญหานะครับ ตั้ง mindset ให้ดี ชีวิตก็จะดีขึ้น ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป